วิเคราะห์บอล ห้า คู่แบบสั้นๆ ได้ใจความกับนายอั๋น ตะบันบอล ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม หกเจ็ด วันนี้ช่องเราเอามาฝาก ห้า คู่เหมือนเดิม และสำหรับใครอยากดูบอลสดแบบคมชัด หรืออยากได้บอลคู่ไหนเพิ่มเติม แอดเรามาได้เลย หรือสแกนที่หน้าจอที่ท่านเห็นเข้ามาเลยครับ หน้าช่อง ห้า คู่เมื่อวานมาตามนัดแค่ หนึ่ง คู่ วันนี้จัดให้ใหม่อีก ห้า คู่ครับ วันนี้จัดบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สาม ทีม บุนเดสลีกาเยอรมัน สอง ทีมเช่นเดิมครับ คู่แรกไปที่ไบรตันพบกับคริสตัลพาเลซเวลา สามทุ่ม สำหรับไบรตันในบ้านก็ยังถือว่าไม่ธรรมดา ด้วยผลงานไร้พ่าย เจ็ด เกมในลีกที่ผ่านมา และคว้าชัยไปถึง สาม ครั้ง เสมอ สี่ แถมซัดไม่เลี้ยงร่วมๆ สิบสอง ประตู เรียกว่าเกมรุกบุกทะลวงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ประกอบกับทีมเยือนคริสตัลพาเลซช่วงหลังอาจจะแพ้ยากก็จริง แต่นั่นก็ทำให้ตลอด หก เกมลีกกำชัยไปเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง และโดนทะลวงแนวรับยับเยินรวมๆ เก้า ตุง ต้องยอมรับว่าช่วงหลังเสียสมาธิกันง่าย จนลามไปถึงการเสียประตูในท้ายที่สุด ด้านสถิติการพบกันหนล่าสุดที่นี่ ก็เป็นฝ่ายบุกพ่ายเละเทะ หนึ่งสี่ แบบสู้ไม่ได้เลย เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆ แนะนำอยู่ต่อ ฟันธงต่อไบรตัน ศูนย์จุดห้า สกอร์ที่คาดไบรตันชนะ สองหนึ่ง คู่ที่สอง แมนซิตี้พบแมนยูเวลา ห้าทุ่มครึ่ง บอกเลยว่าแมนเชสเตอร์ดาร์บี้หนนี้เดือดจัดประหลัดบอกแน่นอน เพราะเจ้าถิ่นแมนซิตี้กำลังฟอร์มห่วย และลดระดับความเก่งลงมาเยอะมาก ด้วยผลงานชนะเพียงหนเดียวจาก สิบ หนท้ายทุกรายการที่ลงเล่น และปาชัยไปถึง เจ็ด ครั้งเลยทีเดียว เสมอ สอง แถมโดนทะลวงแนวรับยับยุยี่กว่า ยี่สิบสาม ตุงเน้นๆ ซึ่งตลอด สิบ นัดดังกล่าวไม่เคยมีครั้งไหนที่เสียต่ำกว่า สอง ลูก เหลือเชื่อที่เกมรับจะแย่ถึงขนาดนี้ จนขนาดกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องออกมากระตุ้นลูกทีมและให้กำลังใจแบบเต็มรูปแบบ ขณะเดียวกันทีมเยือนแมนยูเพิ่งบุกเอาชนะวิกตอเรียพัลเซ่นมา สองหนึ่ง ปลดล็อกเรียกความมั่นใจกลับมาได้ทันเวลา แม้ตามหน้าเสื่อกับความเป็นไปได้อาจจะหมดลุ้นเก็บ สาม คะแนน แต่โอกาสที่จะขอลุ้นแชร์แต้มกลับออกไปแบบนี้มีทรงมากกว่า เมื่อพิจารณาจากเกราะกำบังหนาหนึ่งนิ้ว เชื่อว่าแลกกันสนุกแต่ยันไหว ฟันธงรองแมนยู หนึ่ง สกอร์ที่คาดแมนยูเสมอ สองสอง คู่ที่สาม เชลซีพบเบรนท์ฟอร์ดเวลาตีสอง งานนี้ไม่แคล้วเสร็จเจ้าถิ่นเชลซีกินนิ่มตามทรง เพราะพวกเขากำลังมั่นใจจัดหลังคว้าชัยรวดหกหนท้ายทุกรายการ และผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่า สิบเก้า ประตู เรียกว่าช่วงหลังเดินหน้าลุยไม่คุยให้เสียเวลา ยิ่งแมตช์นี้จะได้คัมแบ็กบู๊สแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้ง ก็น่าจะช่วยเพิ่มความโหดมากขึ้นเป็นเท่าตัว สวนทางกับทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดที่บู๊ในบ้านเข้มจัด แต่เล่นนอกรังยังกากเหลือเชื่อ ด้วยการไร้ชัย เจ็ด เกมลีกที่ผ่านมา และปาชัยไปถึง หก คาอีกด้วย เสมอ หนึ่ง แถมโดนทะลวงแนวรับนับไม่ถ้วนกว่า สิบสี่ ตุง จากสภาพนี้จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเป็นรองหนักมาก ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งสองฝ่าย แนะนำอยู่ต่อ ฟันธงต่อเชลซี หนึ่งจุดห้า สกอร์ที่คาดเชลซีชนะ สามหนึ่ง คู่ที่สี่ บุนเดสลีกาเยอรมัน เอฟซีไฮเดนไฮม์พบกับ วีเอฟบีสตุ๊ตการ์ทเวลา สามทุ่มครึ่ง ผลงานก่อนเจอกันต้องบอกว่าสวนทางแบบคนละเรื่อง เนื่องจากสตุ๊ตการ์ทคว้าชัยเหนือคู่แข่งมา สาม นัดซ้อน รวมทุกถ้วย โดยที่แต่ละนัดยิงประตูเกมละ สาม เม็ดทั้งหมด จึงมั่นใจว่าการออกไปเยือนวันนี้พร้อมเดินหน้าคว้าชัยแบบต่อเนื่อง ซึ่งมีโอกาสสูงเสียด้วย เพราะเจ้าบ้านคือไฮเดนไฮม์ทีมสุดห่วยที่แพ้รวดมา หก เกมติด พร้อมกับเสียประตูระนาว เอาง่ายๆ ก็คือเสียขั้นต่ำ สอง เม็ดตลอด จึงมองว่าการเปิดบ้านในวันนี้ตกเป็นรองไปโดยปริยาย ฟันธงต่อสตุ๊ตการ์ท ศูนย์จุดห้า สกอร์ที่คาดสตุ๊ตการ์ทชนะ สองหนึ่ง หรือ สามหนึ่ง และคู่ที่ ห้า คู่สุดท้าย บูรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับ ที เอส จี ฮอฟเฟนไฮม์เวลา ห้าทุ่มครึ่ง อยู่ในช่วงที่ฟอร์มหมูทั้งคู่ก็จริง แต่อย่างน้อยๆ โอกาสเข้าวินในวันนี้ก็อยู่ในกำมือของเสือเหลือง เนื่องจากซีซั่นนี้พวกเขาทำผลงานในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยม จากการคว้าชัยได้มากถึง หก จาก เจ็ด นัดเลยทีเดียว อีกเกมเสมอกับบาเยิร์น เรียกได้ว่าถ้าเฝ้ารังเมื่อไหร่มักได้เรื่องเสมอ บวกกับคู่แข่งในวันนี้อย่างฮอฟเฟนไฮม์ มีผลงานห่วยแตกเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โดยเฉพาะเกมนอกรังของพวกเขาเองที่แพ้มา สาม เกมติดต่อกัน พร้อมเสียไปถึง แปด ลูก และทวงคืนไม่ได้เลยแม้แต่เมล็ดเดียว ทำให้การออกไปเยือนวันนี้รอแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม ฟันธงต่อดอร์ทมุนด์ หนึ่งจุดสองห้า สกอร์ที่คาดดอร์ทมุนด์ชนะ สามหนึ่ง สรุปบอล ห้า คู่หน้าช่องเราวันนี้ คู่ หนึ่ง ต่อไบรตัน ศูนย์จุดห้า คู่ สอง รองแมนยู หนึ่ง คู่ สาม ต่อเชลซี หนึ่งจุดห้า คู่ สี่ ต่อสตุ๊ตการ์ท ศูนย์จุดห้า คู่ ห้า ต่อดอร์ทมุนด์ หนึ่งจุดสองห้า และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่เด็ดของเราในวันนี้ สำหรับใครอยากดูบอลสด หรืออยากได้บอลเพิ่มเติม แอดเข้ามาหรือสแกนที่หน้าจอได้เลย ก่อนจากกันไปขอให้ทุกท่านเชียร์บอลให้สนุก และพบกันใหม่วันในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ